สวัสดีครับ ผมนายหมอคอมจากบริการหมอคอม 1414 plus นะครับผมคนตาบอดตาใสที่นำความรู้เรื่อง IT ให้กับเพื่อนคนตาบอดนะครับ วันนี้มีคำถามจากกริ้งมาบริการหมอคอมสวัสดีครับ พี่หมอคอมครับ น้องหมอคอมขา ใน iOS18 มีฟีเจอร์ที่เขาบอกว่า ถ่ายวิดีโอแล้วหยุดพักชั่วคราวกรณีแบบ อยากมีธุระด่วนอะหรือ Grab มาส่งหรือจะมีเหตุฉุกเฉินใดๆกดหยุดพักไว้ก่อน แล้วพอเสร็จธุระมากด บันทึกวิดีโอต่อ จะทำให้กลายเป็นไฟล์วิดีโอไฟล์เดียวแบบมืออาชีพไปเลย ผมเองก็ เข้าหมองนั่งมาทีได้ยินเหมือนกันครับ แต่ยังไม่เคยลองเลย เมื่อผมลองแล้วทำได้นะ ก็เลยนำความรู้โทรไปบอกเขา แล้วก็ แจ้งข่าวกับเพื่อนๆในนี้เลยครับ ภาพยังไงตรงไม่ตรงขออภัยด้วยนะครับ ถ่ายทำอยู่คนเดียวนะครับ โอเค ผมเอาอีกเครื่องหนึ่งมา นี่ครับ ใช้ voice over นะครับ เพราะสื่อนี้ทำเพื่อเพื่อนๆคนตาบอดนะครับปลดล็อก iPhone ให้เรียบร้อยแล้วหา
กล้องแตะสองครั้งเพื่อเปิด
แอปกล้องนะครับ พอเจอกล้องแล้ว 1 นิ้วแตะ2ครั้งเข้าไปครับปุ๊บ
กล้องถ่ายภาพปุ่มปัดขึ้นหรือลงเพื่อเลือกการทำงานแบบกำหนดจากนั้นแตะสองครั้งเพื่อสั่งทำงาน
โดยทั่วไป เราจะถ่ายวิดีโอเราก็ต้อง เปลี่ยนโหมดนะครับ เปลี่ยนโหมด 1 นิ้วปัดซ้าย
โหมดกล้องรูปภาพสามารถปรับได้
แล้ว 1 นิ้วปัดลงที่โหมดกล้อง
ใช้หนึ่งนิ้วปัดขึ้นหรือลงเพื่อปรับค่าวิดีโอ
นี่ครับ
ซูมบน
เปลี่ยนเป็นโหมดวิดีโอแล้ว เมื่อเปลี่ยนเป็นโหมดวิดีโอ
ใบหน้าหนึ่งหน้าอยู่กึ่งกลาง
ถ้ายังไงกดติดนิ้วมือผมยังไงขออภัยด้วยนะ ผมก็ปัดซ้ายมา
ซูม1จุดออโต้มาโหมดกล้องวิดีโอบันทึกวิดีโอปุ่มหัน้าต่างดูปุ่มเลือกกล้องด้านหลัง
เดี๋ยวนะคร บ เช็คก่อนว่าโหมดกล้องเนี่ยเป็นอะไรอยู่เป็นด้านหน้ากล้องหน้าหรือกล้องหลัง ตอนนี้เป็นกล้องหลังอยู่ก็น่าจะเห็นผมแล้วเนาะแบบเนี้ย สองเครื่องเครื่องนู้นถ่ายมาเครื่องนี้เครื่องนี้ถ่ายหาตัวเองด้วย โอเค เราจะไปลองฟีเจอร์นี้สำหรับ iOS 18 กันดูนะครับผม เขาบอกว่าให้เริ่มไปที่กดที่ปุ่ม
หน้าต่างบันทึกวิดีโอ
บันทึกวิดีโอก่อน หรือการเริ่มบันทึกวิดีโอเนี่ยคุณจะกดปุ่มเพิ่มเสียงหรือลดเสียงก็ได้ แต่ว่าวันนี้เราจะให้โฟกัสอยู่ที่ปุ่มบันทึกวิดีโอด้านตรงกลางด้านล่างนะครับ ปุ่มสีแดงเขาบอกเป็นปุ่มนี้เนาะเราก็ 1 นิ้วแตะ2ครั้ง สวัสดีครับ บริการหมอคอมทำสื่อนะครับ ยินดีให้บริการ แต่ตอนนี้นะครับถึงช่วงโฆษณาแล้วโปรดพักสักนิดหนึ่ง
หยุดพักวิดีโอ หยุดพักวิดีโอ
ผมทำยังไงครับเมื่อกี้ครับ ผม 1 นิ้วปัดขวามานะครับ
กึ่งกลาง ใบหน้าหนึ่งหน้าใกล้ขอบด้านบน
ตอนนี้จะไม่มีอยู่ในคลิปเลย จะไม่มีอยู่ในคลิปนะครับ
กึ่งกลาง
ผม
หยุดบันทึกวิดีโอ
เมื่อกี้เราอยู่ที่ปุ่มนี้ใช่ไหมครับ เราปัดขวามา
หยุดพักวิดีโอ
จะมีปุ่มหยุดพักวิดีโอเนี่ย เมื่อกี้ผม 1 นิ้วแตะ2ครั้งไป เขาจะหยุดบันทึกวิดีโอ ตอนนี้จะไม่มีอยู่ในคลิปเลย และเมื่อเราพร้อมแล้ว
ใกล้ขอบด้านบน
โฆษณาจบแล้ว
กึ่งกลาง
เราอยู่ที่ปุ่ม
หยุดบันทึกหยุดพักวิดีโอ
ให้ 1 นิ้วแตะ2ครั้ง ตรงนี้ซ้ำอีกทีนึง
หยุดพักวิดีโอ
กลับมาแล้วครับผมกับบริการหมอคอมแต่วันนี้รายการได้จบลงแล้วนะครับผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วสวัสดีครับผม
ใบหน้าหนึ่งหน้าอยู่กึ่งกลาง ตรวจพบ auto macro ตรวจพบ auto macro เพียง
แล้ว ผมใช้วิธีการหยุดโดยการกดปุ่มเพิ่มเสียงนะครับผมหรือคุณจะใช้2นิ้วเคาะ2ครั้งก็ได้คราวนี้เราจะไปเช็คกันดูโดยการ
หน้าต่างดูรูปภาพและวิดีโอ
ปัดขวามาที่หน้าต่างดูรูปภาพและวิดีโอครับ1นิ้วแตะ2ครั้งเข้าไป
หน้าต่างดูกล้องวิดีโอ
แล้วเราจะเล่นให้
วิดีโอวิดีโอลบปุ่มแก้ไขข้อมูลรายการโปรดแชร์ปุ่มเลือกรูปภาพตำแหน่งปัจจุบันเล่น
นะครับ เล่นนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาต
เสียงพูดปิด
เล่นปุ๊บสวัสดีครับบริการหมอคอมทำสื่อนะครับยินดีให้บริการ แต่ตอนนี้นะครับถึงช่วงโฆษณาแล้วโปรดพักสักนิดหนึ่ง
หยุดพักวิดีโอ
กลับมาแล้วครับผมกับบริการหมอคอมแต่วันนี้รายการได้จบลงแล้วนะครับผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วสวัสดีครับผม
ใบหน้าหนึ่งหน้าอยู่กึ่งกลาง
เนี่ยคือ ถ้าเรานะครับผม ใช้หูฟังบลูทูธหรือใช้หูฟังแบบมีสายเนี่ยเสียง voice over ก็จะไม่เข้าไปนะครับผมหรืออาจจะมีเทคนิคเดี๋ยวอาจจะแต่อันเนี้ยจะต้องแม่นนิดนึงถ้าเราใช้เสียง voice over ปิด แต่ว่าผมว่าถ้าใช้หูฟังหรือใช้อะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าคุณมีทีมงานที่เป็นคนช่วยถ่ายทำเป็นคนตาดีเนี่ยปุ่มที่อยู่ด้านข้างปุ่มหยุดบันทึกวิดีโอเนี่ยจะมีปุ่มหยุดพักอยู่นี่ก็เป็นอีกความสามารถที่ เราสามารถเข้าถึงและใช้งานได้เหมือนกันแต่อยากให้มันมีคีย์ลัดเหมือนกันนะที่สำหรับเรา ใช้ท่าทางนิ้วสัมผัสเนี่ยใครรู้บ้างผมยังไม่รู้ว่ามีคีย์ลัดไหมที่จะมีคีย์ลัดปุ๊บ ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดอย่างเงี้ยทำให้หยุดพักแล้วตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดทำให้สามารถกลับมาบันทึกวิดีโอต่อให้กลายเป็นวิดีโอไฟล์เดียวก็มีความรู้อะไรก็จะนำมาฝากกันแต่ถ้ารู้แล้วใครที่รู้ไปสุดทางกว่าผมอย่าลืมมาบอกกันด้วยเพราะว่าผมเองก็เป็นคนคนหนึ่งที่เรียนรู้และเติบโตไปกับทุกคนใครถามมาผมก็หาข้อมูลและเป็นประสบการณ์ที่ผม เรียนรู้และศึกษาจากเพื่อนๆทุกคนเหมือนกันและนำมาบอกกล่าวก็หวังว่าความรู้ดีๆอย่างนี้จะนำมาฝากและเป็นประโยชน์กับทุกคนนะครับกับคนตาบอดตาใสคนนี้แม้ดวงตายังสดใสอยู่ แต่ มันก็ยังสดใสแต่ สดใสใน สมองของผมครับเพราะผมได้แบ่งปันให้กับทุกคนวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ กับบริการหมอคอม1414 Plus ครับสวัสดีครับผม